การละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว เกม Modern Warship ได้มี Battle Pass ทุกเดือนนั่นเองนะครับ Hello what's up guys กูผม TX Bon Bon นะฮะ วันนี้อยู่ในเกม Modern Warship Story เรื่อง Battle Pass คุ้มไหมที่จะซื้อสำหรับคนที่ยังไม่ได้ตัดสินใจนะครับ เพราะว่า part นี้เนี่ยมันก้ำกึ่งว่าเหมือนจะดีกับไม่ดีใช่ไหม ผมมาสรุปคร่าวๆให้ฟังเลยแล้วกันว่าตกลง Battle Pass ดีหรือไม่ดี วันนี้เรามาฟันธงกัน โอเค เริ่มเลย อย่างที่ทราบกันดีนะครับ Battle Pass เนี่ยเราจะได้ต่อ1เลเวลเนี่ยนะครับตั้งแต่1ถึง40เนี่ยมีด้วยกันนะครับ2วิธี วิธีที่1นะครับคือทำภารกิจรายวันแต่ละภารกิจนะครับเพื่อจะบรรลุแต้มในการสำเร็จ quest และได้รับเลเวล1เลเวลหรือว่าแต้มครบ1เลเวลใน Battle Pass นั้นๆนะครับวิธี 2 คือเพื่อนๆใช้ทองเพื่อซื้อ Battle Pass ทั้งหมด โดยกดที่ ด้านซ้ายนี้นะครับ รับขั้น pass และกดซื้อนี่ถ้าเราต้องการซื้อทั้งหมดเรากดทองซื้อได้เลย อย่างผมทำมาแล้วทั้งหมด 9 เวลบวก31 เวล ผมต้องเสีย 23,250 ในเรื่องของการจ่าย Battle Pass นั่นเอง นี่คือทางลัดวิธีที่ 2 ซึ่งแล้วแต่คนสะดวกนะครับ ใครสายเปย์ก็จัดได้เลย ใครสายไม่เปย์ก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะครับ โอเค ไปกันต่อ อันนี้คือวิธีการรับ Battle Pass นะฮะ ซึ่งทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วนะครับ ซึ่งถ้าทำให้เร็วขึ้นก็คือต้องเติม Battle Pass สีม่วงนะ เพื่อจะรับรางวัลในการปลดล็อกมากขึ้นนั่นเอง และไฮไลท์ใน Battle Pass นี้คืออะไรไปดูกัน ไฮไลท์ใน Battle Pass นี้คือเจ้านี่นะครับ J16 J16 เป็นเครื่องบินจู่โจมของสัญชาติจีนนะครับ ที่เป็นรองแค่ J20 ในประเทศเขา ซึ่งถูกพัฒนามาร่วมกับรัสเซีย และก็ใช้เทคโนโลยีของรัสเซียเข้ามาเป็นพื้นฐานแล้วก็อัปเกรดมากขึ้น โดยใช้อาวุธของเขา แล้วก็เจ้านี่มีความสามารถในการแจม แล้วก็สามารถการ spot ที่ระยะไกลถ้าเป็นเรื่องจริงนะครับ แต่ในเกมก็ไม่ถึงขนาดนั้น มันดียังไงก็ผมจะมาอธิบายให้ฟัง ถ้ายังไงอยากรู้ก็ดูจากคลิปเก่าผมตัดคลิปลงให้เลยกัน ตามนี้ 2 เป็นฮอ Z20H ก็ถือว่าเป็นฮอที่ตอร์ปิโดแรงฮอหนึ่งนะครับ ถ้าใครชอบเจ้านี่ก็เป็นเฮลิคอปเตอร์ที่ป้องกันใต้น้ำได้ดี ต่อมาเป็น missile ที่ยิงทั้งผิวน้ำและอากาศนะครับ HQ26 ระวัง Battle Pass เพื่อนๆกดเลื่อนดูก็ได้มั้ง ผมจะดูแค่รายการเด่นๆเท่านั้นนะครับ แล้วก็ลายนี้นะครับ การซุ่มโจมตีเสือจะขยายนะครับมากขึ้น ก็อย่างนี้ไงนี่เป็นไง เสือโผล่แล้วก็เสือแอบ แล้วต่อมาก็เป็นรูปโปรไฟล์นะครับ เรือยอชเสือดำเสือดำเรือยอชเสือดำเป็นไงว่าเรือยอชเสือดำ <laughs> แล้วก็นี่นะครับสำหรับโปรเจกต์231นะครับ เป็นเครื่องบินขับไล่นะ แล้วก็เจ้าบูมอสลายนี้สวยนะครับขนนกนะ เปิดให้ดูเลย คือลายมันจะเป็นอย่างงี้ครับ แล้วเหลือบๆอ่ะ เออเหลือบๆอ่ะ สวยดีนะ ถ้าใครชอบก็จัดไปนะสำหรับลายนี้ดีเลยอะ <laughs> เหมือนขนนกที่แบบเหลือบโดนแสงแล้วเหลือบดูดิอันนี้คือลายของมัน สำหรับ ลายขนนกนะ ต่อมาเป็น CH901 นะครับ เป็น laser guide นะครับเป็นเขาเรียกว่าเป็น Rocket Launcher นะ ก็ใช้ได้เลย เป็นแบบเหมือน X51 6 Civil นะครับ ก็โอเค มาตรฐานดีอยู่ ดีเหมือนกาปันนะฮะ แต่ ดีกว่าหน่อยนึง Resort Panda นี่รูปโปรไฟล์ที่ผมใช้อยู่ เป็นเจ้านี่เลย จะมีนี่นะครับ Resort Panda เป็นไง แล้วก็เรือยอชต์เสือดำ แล้วก็นี่ Blue Moss Blue Moss จะได้เมื่อผ่านเลเวลนะครับแต่แปลกเขาไม่ให้ Blue Moss กับผมว่ะ เป็นสายฟรีนะ ต่อมาเวล36 เป็น CS AN 3 เป็น auto gun นะครับ ก็ใช้ได้ ระบบป้องกันใช้ได้นะ แล้วก็ลายสุดท้ายลายป่าเป็นลายฟรีนะครับ แล้วก็เรือต้าโจ นี่ก็คือรางวัลทั้งหมดของ Battle Pass นะครับ ซึ่งเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆทำอันเนี้ยนะครับ คุณก็จะได้สิ่งของต่างๆ ที่ติดมา อย่างผมติดมาใน part นี้ก็จะมีเจ้าฮอนี่นะ Z20H ใช่ไหม มีระบบ auto gun CS AN 30 มม นะ แล้วก็ลายอย่างเท่เลยเห็นไหมนะครับ ผมจะติดเป็นลายเสือก็ได้ดู แบบนี้ก็เท่ดูดิ มีนกมีผีเสื้อออกมาเต็มเลย <laughs> เป็นลายแบบรักธรรมชาติจัดนะ มีคนชอบนะ มีคนชอบลายนี้จริงๆ นั่นแหละครับ เป็นข้อมูลคร่าวๆของ Battle Pass ทั้งหมดนะครับ ก็เพื่อนๆเลื่อนดูกันแล้วแหละ ก่อนที่ผมจะมาทำคลิปนี้ใช่ไหมงั้นถ้าใครผ่านเมื่อกี้มาก็ skip ไปได้เลยนะครับ กดข้ามมาตรงนี้ได้เลย โอเค ตรงนี้มาพูดถึงข้อดีข้อด้อยของมันแล้วนะครับ ในแต่ละอย่าง เราต้อง showcase กันหน่อยว่าตกลงเนี่ย เจ้าเครื่องบิน J16 เฮลิคอปเตอร์ Z20H HQ26 หรือไม่ก็ CS AN 3 อันไหนมันตกลงมันดี เราไปดูทีละอย่างกันเลยนะครับ J16 นะครับ หลังจากที่ผมทดสอบประสิทธิภาพนะครับ ก็บอกเลยว่าเจ้านี่เนี่ย ซ่อนเลี้ยวเลี้ยวเข็บ เฮ้ย เขี้ยวเล็บ เฮ้ย เล็บเขี้ยว เฮ้ย เขี้ยวเล็บถูกแล้วนะครับ <laughs> สำหรับ J16 เนี่ยก็คือซ่อนเขี้ยวเล็บอันโหดร้ายไว้กับอาวุธอันที่ 5 นะครับ ก็คือความเสียหายของเขาเนี่ย จะยิงออกไปลำละ 2 ลูกเบเซนเนี่ยออก damage 7,000 นะครับ ลูกละ 3,500 7,000 คือพูดง่ายๆว่าถ้ายิง bomber ลำหนึ่งอะยังไงก็แตก เพราะว่าลำหนึ่งทำได้ 7,000 ใช่ไหม ถ้ามี 3 ลำก็ 7 3 21 21อะ21,000อะ เออ แล้วเครื่องบินเนี่ยไม่ใช่ว่ากากนะ Type 25 เนี่ยเราไม่ต้องใช้เลยก็ได้สำหรับปืนกลนะครับ ใช้เป็น CM 401 กับ YJ 91 นะครับ ในการยิงเข้าไปหาเขาอ่ะก็150,000แล้ว เอาง่ายๆว่าแรงกว่าเครื่องบินปกติที่มีอยู่ในตลาดด้วยนะเพราะว่าเครื่องบินปกติที่มีตลาดอย่าง FCSX BAE System เนี่ยนะครับสำหรับเจ้านี่ก็ทำ damage 150,000นะครับ แต่ต้องทำทั้งหมดนะ ทำทั้งหมดถึงจะได้150,000นะครับ แต่เจ้านี่มีไฮไลท์ตรง CM 401 กับ YJ 91 ที่ยิงออกไปก็ทำ damage ได้เกือบ150,000แล้วนะครับ ก็เอาง่ายๆว่าโกงโกงโกงแน่ๆนะครับ แล้วมีเจ้า missile Lug 2เนี่ยเอาไว้สแปมใส่ศัตรูนะครับยิงออกไปทั้งหมดเนี่ย6ลูกก็ศัตรูนึกว่าเป็น missile ชุดใหญ่แล้ว ก็ทำการ flare แล้วก็ค่อยปล่อยเจ้า CM401 กับ YJ 91 ตอนแรกผมก็นึกว่าเครื่องบินมันจะ nerf ครับ จริงๆ มันไม่ได้ nerf ครับ มันปรับให้ missile long อะโหลดเร็วขึ้น แล้วก็มีดีขึ้น เหมือนที่ประกาศมาล่าสุดว่าจะทำให้ missile CM401 โหลดไวขึ้นนะครับ จาก 15 วิ 16 วิเนี่ย เป็น 12.5 เนี่ย ก็ถือว่ามันก็ไม่ได้ nerf นะ มันก็ดีขึ้นแต่มันแค่ลด damage ออกไป 15,000เท่านั้นเอง แถมเพิ่มเลือดให้อีกต่างหาก เสร็จแล้วมัน nerf 401 เสร็จมันก็ไป buff ให้ YJ 91 กับ Lug 2 อยู่ดี ซึ่งแน่นอนว่ามันโกงอยู่แล้ว โกงไงผมไปเปิด damage ให้เพื่อนๆดูอีกครั้งหนึ่งแล้วกัน แต่ถ้าใครอยากดูคลิปเต็มกดขวาบนได้เลยนะครับ และก่อนสรุปว่ามันดีไม่ดีมาฝากเพื่อนๆกดติดตามกด Subscribe กดไลค์ให้ผมด้วยนะฮะ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไป อย่างที่เคยบอกว่ากำลังใจของเราคือยอดวิว แล้วก็ไลค์แล้วก็คอมเมนต์ก็ผู้ติดตามแน่นอนแหละ ถ้ามีคนดูเราก็มีกำลังใจในการทำนะครับ แล้วก็เมื่อ Subscribe แล้วเนี่ย ก็ยังไง Bon Ball ก็จะมี Facebook ด้วยนะครับ แล้วก็ TikTok นะครับ เพื่อนๆสามารถไปตามกันได้นะครับลิงก์ก็จะอยู่ใน Hyperlink อยู่ด้านล่างนะครับ ที่เขียนว่า Hyperlink นะครับ เพื่อนกดเข้าไปเลยนะพอเข้าไป bio link ตรงนั้นเนี่ยนะครับ เพื่อนๆก็จะเจอหมดเลยว่าทั้ง Discord นะครับ Facebook YouTube TikTok มี 4 ช่องทาง แล้วก็ช่องทาง Donate เพื่อนๆจะเข้าช่องทางไหนก็อันนี้แล้วแต่เพื่อนๆเลย แต่ถ้าลิงก์ดิสหมดอายุก็สามารถพิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้นะครับ โอเค เราก็มาคุยเรื่อง J16 ต่อเลย สรุป J16 ดีไม่ดีสำหรับ Bon Ball ฟันธงถ้าเครื่องบินลำนี้จะต้องอยู่ rank สัก rank นะครับ ผมให้เขาอยู่ rank S เลยนะครับ เพราะว่าถึง missile ก็จะ flare ไม่ได้นะครับ แต่แน่นอนเพื่อนๆจะมีเทคนิคในการเล่นอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ missile ยิงเครื่องบินของเราเขาเนี่ย PL 17เนี่ยคือ the best missile เลย ที่จะพลิกแพลงในการต่อสู้ศัตรูได้ ถ้าเพื่อนๆไม่บ้าวิ่งไล่ยิงเรืออย่างเดียวนะ เพื่อนๆบินผ่านเครื่องบินสักลำหนึ่งเนี่ยเพื่อนๆก็ต้องสอยได้ละหนึ่งลำนะครับทำให้ damage มันอย่างน้อยก็หายไป4-5หมื่นที่จะโจมตีเรือเราอะนะฮะ นะสำหรับ J16 ฟันธงดีไหมดีดีครับไม่ดอยนะฮะสำหรับเจ้านี่และแรงถ้าผมให้มันก็คือ S เลยนะเพราะว่าเป็นเครื่องบินที่โจมตีได้ 2 มิตินะครับทั้งผิวน้ำแล้วก็อากาศนั่นเอง ต่อมาเป็นเฮลิคอปเตอร์ของจีนนะครับ Z20H นะครับ ซึ่งโมเดลคล้ายๆกับ คล้ายๆกับอะไรนะ คล้ายๆกับอะไรนะครับ เพื่อนๆน่าจะทราบกันอยู่ว่าคล้ายๆกับอะไรนะเฮลิคอปเตอร์อเนกประสงค์ของจีนนะครับที่พัฒนาต่อจาก Z20 นั่นเองนะครับสำหรับเจ้านี่ status อัพเต็มก็หมื่นกับอีก 50 ความเร็ว 65.7 คล่องตัว 65 ผมยังไม่ได้รีวิวมันเลยนี่ งั้นผมพูดไปเลยแล้วกันนะครับพิสัยเรดาร์ 10.4 แล้วก็โซน่า 2.67 มี 1 นะครับ ปืนกลเขาว่านัดละ 700 นะ คูณ 35 นัดไปสี่เท่าไหร่ เขาบอกว่าประมาณ 14,500 นะครับ ไม่รวม critical นะฮะ แล้วก็เวลาโหลดแค่ 8 วิ ระยะยิง 3.67 นะครับ ต่อมาเป็น CY3 นะฮะเป็น missile battery นะครับ ยิงออกลูกละ 25,000 นะ ยิงออก 1 ลูกนะครับ เวลา reload 9 วิพิสัย 8 กิโล ก็ถือเป็น missile ที่แรงใช้ได้เลย แล้วต่อมาก็ยังมี missile อีกเหมือนกันนะครับสำหรับเจ้านี่เนี่ยจะยิงออก 4 ลูก ลูกละ 4,000 ก็ประมาณ 16,000 นะ reload ประมาณ 4.5 วิ ระยะยิงประมาณ 6 กิโล อันสุดท้ายวิดีโอนะฮะ อันนี้ไฮไลท์เลยตอนวิดีโออันนี้ก็คือไฮไลท์ของเฮลิคอปเตอร์ลำนี้เลยนะครับ ซึ่งที่ผมบอกว่าทำไมต้องเรือน้ำต้องกลัวเฮลิคอปเตอร์ลำนี้เพราะว่าชุดละ 50,000 เลยนะสำหรับ U7 นะครับ เป็น U7 ปกติเลยนะครับ แต่เจ้านี่จะยิงออกทั้งหมด 2 ลูก ลูกละ 25,000 รวมเป็น 50,000 ระยะยิงแค่ 7.3 กิโล มันจะมีข้อเสียเรื่องระยะยิง แต่แน่นอนแหละ ถ้ามันต้องล่าเรือดำน้ำสักลำหนึ่งเนี่ย มันจะทำหน้าที่ได้ดีมากเลยจริงๆ เพราะฉะนั้นแล้วเราดูอ่าน status เสร็จเราไปดูอาวุธมันดีกว่า จะได้ฟันธงได้ว่าตกลงนายดีหรือไม่ดี เพื่อนๆเขาจะได้รู้นะเรายิงปืนกลกันดีกว่า อุ้ย27650เลยเหรอ แล้วเดี๋ยวก่อน ปืนกลมันเป็นปืนกลแบบว่ายิงเจาะเกราะ 100%มั้ยเนี่ย ไม่กระเด็นเลยอะเข้า 100%นะครับ ปืนดีมากเข้าแบบ 100%เลยอะ งั้นอันนี้ก็ถือว่ามีความสามารถที่ดีนะฮะ missile อันที่สองนะฮะ25,000มีแรงกระจายด้วยเหรอวะ25มีแรงกระจายด้วยนะครับ25นะก็ไม่ธรรมดา แล้วต่อมาก็คือ missile ออก4ลูกรั่ว 4,000นะครับ เอ้ย18,000วะเฮ้ยทำไม18,000อ่ะ โอ้ missile ติด critical ได้ 15% นะครับ โอ้ ไม่ธรรมดา มีไฮไลท์ให้เล่นตลอดเลยเว้ยเฮลิคอปเตอร์นี้ และสุดท้ายตอร์ปิโดนะครับ ยิงออกไป 2 ลูก ลงน้ำไม่ช้านะ ลงน้ำเร็วแล้วก็พุ่งออกเร็วด้วยสำหรับ U7 แล้วก็แซงกันไปแล้วครับ ตุ้ม 50,000หายไปเลย เรามาทดสอบกันครับ เมื่อถ้าเราทำ damage ทั้งหมดของอาวุธเขาเนี่ยจะทำเท่าไหร่ ลุยกดทั้งหมดเลยครับ 72,300 72,300บวกกับ 50,000 120,000เฮลิคอปเตอร์ทำ damage 120,000นะไม่ธรรมดานะ เอาละครับมาสรุปกันสำหรับเฮลิคอปเตอร์ Z20H ดีไม่ดี โอ้โห มาขนาดนี้ไม่ให้มันดีหรอ มันต้องดีแล้วแหละตอร์ปิโด 5 ชุด missile 5 ชุด แถมมีเจ้า TY90 เนี่ย เป็น 6 ชุดอีก โอ้ปืนกลก็เล็งแม่น ไม่อยากจะคิดความโหดของมันจะขนาดไหน เยี่ยมไปเลย very good เลยนะครับ แต่ missile อะไรก็คือ flare ได้หมดนะ ตามนั้น ถามว่าเด็ดหรือดอย ให้ลำนี้เด็ดนะครับ เพราะว่ายิงได้ทั้งผิวน้ำใต้น้ำสุดยอดไปเลย เอ๊ะแต่ผมลืมอันนึง ผมจำได้ว่ามันยิงอากาศได้ด้วยใช่ไหม เดี๋ยวไปโดนลอง test สิ นี่ไงมันยิงเฮลิคอปเตอร์ได้เนี่ย missile ที่ 3 ครับ missile ชื่อ TY90 ยิงเครื่องบินได้นะครับ อากาศยานได้ โอ้ไม่ธรรมดานะเนี่ย อันนี้อากาศด้วยก็แปลว่าสำหรับเจ้า Z20H ราคาน่าจะแพงนะครับถ้าเกิดเปิดตัวเนี่ย เพราะว่าโจมตีได้รอบทิศเลย และโจมตีเป็นแสนเลยโจมตีได้เรื่อยๆด้วย ถ้าสมมติผมไม่เล่นล่ะ ผมดูดิมันจะโจมตียังไงดูดิมันทำ damage ได้100%ด้วยนะครับ การยิง ปล่อยต่อเองอีก ดูที่มันจะยิง อ๋อ มันหันยิงรอบทิศให้เองด้วย ปล่อย missile เองด้วย โอ้ยิงให้ครบทุกอันเลย ปล่อยต่ออีก โอ้โห โอ้โหฮอนี้ฟันธงดีแน่นอน แล้วก็ AI ของเรือถือว่าดีครับ การโจมตีถือว่าสุดยอดเลย เฮลิคอปเตอร์ลำนี้อยู่ใน rank S แน่นอนครับผม ฟันธง หรือว่า SSR วะ <laughs> รอรีวิวฮออีกทีนะครับ ซึ่งมันใช้ข้อมูลเยอะมาก ฮอในเกมเราเนี่ยมี 43 ลำนะ ซึ่งถ้าผมรีวิวอาจจะต้องรีวิวแยกประเทศเลยนะครับ เพราะฮอเยอะมากจริง ต่อมา missile HQ26 มาต่อเป็น HQ26 นะครับเมื่อสักครู่ที่ผมพูดไปสำหรับ HQ26 มีไฮไลท์อยู่นะฮะสำหรับเจ้านี่เนี่ย ถ้ายิงสแปมบ่อยๆเฮลิคอปเตอร์รอบๆเครื่องรอบๆเรือเนี่ยพังได้เลยนะ เพราะอะไรรู้ไหมครับ 1 HQ26 เนี่ย ถ้ากดโจมตีเรือเนี่ยมันสามารถโจมตีแบบกระจายได้ ซึ่งหมายความว่ายังไง เจ้านี่มี damage เมื่ออัพเต็ม 9,100 ใช่ไหม พิสัย 10.4 กิโล reload แค่ 4.20 ก็คือ reload ไวมาก แล้วก็จำนวนอาวุธมี 29 ช่องนะฮะ แต่ทำ damage จริงๆอ่ะไม่ได้ทำ 9,100 นะ มันมี AOE ครับ ระเบิดกระจาย ซึ่งมีรัศมีความกว้างเนี่ย 500 เมตร แล้ว damage ของมันเนี่ยจะอยู่ที่ 2,600 ด้วย รัศมีความกว้าง เท่ากับลูกหนึ่งจะทำ damage 11,700 เลยนะครับเรือ reload 2 4.20 วิอ่ะ ล็อกเป้าแค่ 0.5 ไหนเราลองดู SM6 สิ SM6 ก็ใกล้เคียงกันนะครับ แล้วก็ damage ไม่ได้หนีห่างกันมากห่างกันประมาณพันกว่าเอง ซึ่งอันไหนดีเพื่อนๆชอบอันไหนก็ใช้อันนั้นเลย แต่ไปลองอาวุธ HQ26 กัน แล้วค่อยมา prepare ตอนหลังนะครับ เราจะไม่ยิงเครื่องบินนะฮะ เราจะยิงแค่ข้างล่าง นั่นไงเครื่องบินหายไปเลย คือมันมีแรงกระจายฮะ แล้วมันก็เหมือน DF17 อ่ะ คือมันไม่ต้องรอโหลดแบบออกทีละลูกครับ มันออกที3ลูกเลย ซึ่งเครื่องบินมีเหวอนะ ดูดิ แล้วโหลดอย่างไว ปั่นประสาทน่าดูนะผมว่า แบบเพื่อนๆ ไม่น่าจะกันมันได้อะ <laughs> แล้วถ้าเพื่อนๆปล่อยฮอมาฮอนี่แตกอย่างไวนะครับ ถามว่าเจ้านี่มีความโหดมากกว่า SM6 ไหมก็ไม่น่าโหดกว่าครับ แต่เรื่องรัศมีในการโจมตีเนี่ยต้องยกให้เขาจริงๆ นี่เครื่องบินมาเป็นฝูงเลย ยิง หายฝูงไหม อ๋อถ้ามันแตกลำหนึ่งก็จะหายฝูงเว้ย เพราะฉะนั้นต้องเอาอันแรกเข้าแล้วอันสองตาม เนี่ยอย่างเงี้ยถึงจะหายฝูงผมเกือบแตก เฮ้ย ยิงอย่างนี้ หายทั้งฝูง <laughs> ก็เป็นว่าสำหรับผม HQ 26 นะครับ ถือเป็น missile ที่ถามว่าดีไหม หรือว่าดอย ผมฟันธงตรงนี้เลยว่าดีนะครับ ดีแน่นอนนะครับ ถ้าไม่ไปยิงใกล้ๆเรือนะ เพราะว่าถ้าใกล้เรือ AA ก็จะโหดนะครับ ก็สามารถสกัดเรายิ่งถ้าไปยิงใส่มายะเนี่ย เจ้ามายะเนี่ย AA มันโหดอยู่แล้วเนาะก็จะแบบอันตรายมากนะครับ ผมก็ต้องบอกไว้ก่อนเลยสำหรับวันนี้ก็เจ้า H26 ถือว่าดีนะสำหรับที่เข้ามา 3 อันเนี่ยดีหมดเลยอ่ะดีหมดเลยไม่มีอันไหนแย่เลย ถ้าแย่ผมก็จะบอกว่าแย่แล้วนะครับ อันนี้มันดีนะ แล้วอันสุดท้ายเราไปลอง test CS AN 3 กัน ก็มาดู status มันก่อนไปดูว่ามันโหดไม่โหดนะสำหรับเจ้านี่เป็นปืนใหญ่ HPJ 17 เวอร์ชันปรับปรุงและส่งออกของจีน ก็คืออัปเกรดมาจาก HPJ 17 อันเดิมนั่นแหละนะสำหรับอันนี้นะ อันเดิมทำ damage 845 อันนี้ทำ damage 845 เท่ากันเลย ดูดิ แต่ความเร็วของกระสุนมีมากกว่านะครับ แล้วก็อัตราการยิงเพิ่มขึ้นอีก 0.5 ความเปรียบเทียบได้เปรียบของอันเดิมเนี่ยก็มีหน่อยนึงนะฮะแล้วก็เวลาบรรจุลดเหลือ 3.29 คือดีขึ้นมันนิดนึงติดนึงอ่ะ นะแล้วก็ magazine นะครับมีทั้งหมดแต่ก่อนมี 5 นัด แต่นี้เพิ่มเป็น 10 นัดก็น่าจะโหดขึ้นก็คือจากปกติที่โหดอยู่แล้วก็โหดขึ้นไปอีกก็คือคูณ2ไปอ่ะประมาณนั้นก็พิสัย 7.8 กิโลนะครับของเดิม 6.24 แล้วก็ยิง 1 ชุดอ่ะโอเค สรุปง่ายๆก็คือเจ้านี่จะเหมือนกับ HPJ 17 ดอลลาร์นั่นเองนะครับแต่คูณ 2 ไปได้เลยเพราะว่ามันยิงทั้งหมด 10 นัดแล้วก็ไกลขึ้นเป็น 7.80 นะความเร็วกระสุนมากขึ้นด้วยทำให้เจ้านี่เนี่ยเอาง่ายๆว่าต่างกันที่อาร์ตคอยกับที่ดอลลาร์จริงๆ เป็นของที่ต่างกันแต่เวอร์ชันเดียวกันนะครับก็เรียกว่าตัวเดียวกันเลยแหละนะฮะแค่อัปเกรดให้มันดูทันสมัยมากขึ้นแค่นั้นเอง สีเข้มขึ้น แต่มันก็คืออันเดียวกันเลยแหละ <laughs> มันคืออันเดียวกันนะเพื่อนนั่นแหละ ขออภัยครับ อันนี้มันอัพไม่เต็มนี่หว่าก็คือเวลาบรรจุลดลงเหลือ 3.15 นะครับ ก็เอาเป็นว่ามันก็คืออันเดียวกันนั่นแหละนะครับ แต่เป็นเวอร์ชั่นที่แบบขี้เกียจทำอะก๊อปวางอะ Ctrl C Ctrl V อย่างนั้นเลยทำให้มันมี damage มากขึ้นกว่าอันเดิมคูณ 2 ให้คิดง่ายว่าคูณ 2 แค่นั้นจบ แต่ก็เหมือน Ctrl C Ctrl V นั่นเอง เพราะนั้นไปทดลอง autogun กัน ดูดิ เรือ tier 1โดนไปจะแตกเอาอะแล้วแม่นยำ 100% ด้วยนะ คือไม่มีกระเด็นเลยเข้า 100% เพราะฉะนั้นใครมองหา autogun ดีๆ อันนี้เป็นหนึ่งตัวเลือกนะครับสำหรับใช้ฟาร์มนะครับ ฟาร์มยังไงก็เพื่อนๆน่าจะรู้อยู่ว่าฟาร์มยังไงเนาะ <laughs> สำหรับอันนี้ก็คือเจ้า CS ที่มาใหม่นั่นเอง ถ้าใน part นี้เนี่ยผมประทับใจสุดคืออันไหนรู้ปะอาวุธตั้งแต่มาเนี่ยอันไหนรู้ปะผมประทับใจ J16 ครับ ซึ่งผมไม่ค่อยมีเครื่องบินที่ยิง bomber แตกอ่ะแล้วมันมีก็คือเฟี้ยวสำหรับผมเลยนะ แล้วก็ HQ 26 เนี่ย ก็ผมเอาไว้จัดการลูกเพจผมฮะ นะหรือว่าคนดูของผมเวลาเขามาลุมฆ่าผมนั่นเองซึ่งแน่นอนแหละพวกคุณอยากจะฆ่าผมใช่ไหมล่ะคราวหน้าผมจะมี HQ 26 ไว้โจมตีพวกคุณแหละนะครับสำหรับวันนี้เนี่ย จะจบเพียงเท่านี้ได้ยังไงนะครับในเมื่อเรามีเรือ part level 40เนี่ยนะครับอยู่ใน part ด้วยนะโหดแค่ไหนเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับผมจะเล่นเป็นต้าโจ1คลิปที่เล่นด้วย F16 1 คลิปแล้วก็ HQ 26 มาดูกันว่าโหดขนาดไหนไปดู gameplay กันก่อนจากกันนะฮะแล้ววันนี้ซึ่งผมเอามาอยู่ในลำเดียวกันเลยนอกจาก J16 ของที่ผมติดมานี่เป็น Battle Pass ทั้งหมดเลยนะครับก็คือ HQ 26 2 สล็อตนะติดปืนเบอร์แลก ใน part นู้นติด RPK1 ติดเฮลิคอปเตอร์ Battle Pass C 20H ติด autogun 4 ป้อมเป็นไงรัวๆเลยของใหม่ นะ HPJ 17x2 นั่นเองนะครับเลเซอร์เป็น Holiot นะครับ Oricon Hell แล้วก็ FM 3000 จริงๆผมจะติดเป็น CH 901ด้วยนะของใน part นี้แต่ผมคิดว่าติดไปก็มันจะยุ่งเหยิงนะฮะเพราะว่าเราต้องใช้ HQ 26 ไว้เล็งศัตรูด้วยมาดูกันว่าผมติดไปจะขนาดไหนแล้วก็ยังมี skin ของเจ้านี่ด้วยไปดูกันว่าโหดไม่โหด ไปดูกัน เอามา รอบนี้หวังว่าจะชนะนะหาตัวมันไม่เจอว่ะเพื่อนปล่อยเฮลิคอปเตอร์ก่อนเลยแล้วกัน spot เจอข้างหน้าเลยโอ้โหวัยรุ่นว่าไง ฮัลโหลวัยรุ่นว่าไงเฮ้ยมันทำลายตอร์ปิโดได้ด้วย ทำลายตอร์ปิโดได้ว่ะ ทำลายตอร์ปิโดได้ว่ะทำลายตอร์ปิโดได้ว่ะ ไม่ธรรมดาจริงยังไงล่ะ ไม่มี bot นะ มี bot ไม่มี bot มันทำลายตอร์ปิโดได้ด้วยโคตรเจ๋งผมเห็นแล้ว ผมเห็นด้านซ้ายแล้วขอสกิดต่อม spot หน่อย โอ้มีหินบังเขาบวกกันอยู่แล้วเราจะไปแซมนะฮะขอร้องแหละ ให้ฉันได้ลาดเถอะ โหอดเลย อันแน่ fighter วายักเหรอ วายักอะไรวารีแอกไอ้ห่ามวยเอาวายักมาจากไหนเนี่ย เอามัน flare ล่อ flare นานจังวะ skill พิเศษปะเนี่ย ไหน ใครอยู่ตรงไหนอีก ขวานี่วะ ชื่ออะไรเนี่ยวออน ยิงเช็คหน่อยดิ ยิงเช็คกันหน่อยดีนี่เฮลิคอปเตอร์ทำงานหน่อยเร็ว เฮลิคอปเตอร์แตกอีกเวรกรรม โอ้โหมันจดพอดีครับเพื่อนๆไปเฮลิคอปเตอร์ช่วยหน่อย กดไป3ดิกดไป3 เกิดคนเดิมเลย เจอคนเดิม เพิ่มเติมคือตึงแน่ๆ ยิงก่อนเลย เอาไปดิเอาไปดิเอาไปดิ เอาไปดิ เอาไปดิแปรดิ นี่แหละสวยงาม อ้าว fighter มาอีกแล้ว fighter ไม่แฟร์นะ fighter ไม่แฟร์เอางั้นเอาไปนี่ไปกินเลย นกบินกันเต็มเลยเอาเรียบร้อยดิทางนี้ fighter เรียบร้อย เสร็จชั้นเลย เอ้ยมันเล่นมันอยู่นะถ้าเจอผิวน้ำอย่างนี้ผมสบายเลย easy เลย <laughs> เมื่อกี้ก็ตึงแล้วใช่ไหมแล้วเราติดเป็น Type 076 ต่อนะครับ บินด้วย J16 แล้วก็ Dark Source ที่ได้ buff มานะฮะ แล้วก็ CSAN ไว้ต่อต้านอากาศยานฮอ C20H อีก 2 ลำ 3 ลำ แล้วโหไม่อยากจะคิดว่าโหดขนาดไหน ติดลายที่ทำให้ศัตรูน่ากลัวหน่อย เรียบร้อย ไปลุย เริ่มเลย ไหนอะ missile พี่แรงไอ้น้อง บินผิดลำ แตกไหมแตกนะฮะโหเรียบร้อย หลบไม่พ้นเลยน้องอ้าวแล้วฉันไม่ได้แต้มเหรอ งงเลย งงตรงฉันไม่ได้แต้มเนี่ยแหละและเฮลิคอปเตอร์ไม่ตามเรานะฮะ น่าจะจ้องเรือดำน้ำอยู่ ว่าไงล่ะเพื่อน จุ่มสักจุ่มบล่า โอ้โหกดไม่ยากกดยากมาก เล่นยากมากเล่นยากเล่นยาก แตกนะครับโอ้โหแล้วฉันโดนล้านได้ลำหนึ่งได้ไงวะ งงเลย ตึงไม่ไหว damage เราเยอะมากนะครับจะกดเป็นล้านแล้วอะ แต่พวกมาล้า damage ล้าของเราอะ เศร้าเลย เอา take off ไปแล้วนะฮะ ทำการจบศัตรูลำเดิมเลยละกัน ไม่ต้องแปลแล้ว ไม่ได้อีกเหรอจะไม่ได้อีกเหรอวะฮะจะโดนลาดอีกเหรอ เอาแล้วจุ่มเลย จุ่มเลย มันดำเลยเนี่ยอย่าเพิ่งดำ โอเค ลุยต่อไปรอแล้วนะ ขึ้น take off ไปแล้วเราก็ต้องมีผลการโจมตีกลับมาแปลไปแล้วด้วย เราเป็นของเรา เสร็จเรา ตอนจุ่มเป็นไงบ้างล่ะ จุ่มน้ำเลยกูจุ่มบ้างเลย ของแรงหน่อยไหมน้อง เบ๊ อะ บินอย่างงี้ รอฉันก่อนเดี๋ยวโหฉันโดนลาดว่ะเอาแม่ง โดนใครยิงข้างหลังเนี่ย กล้ามากนะสอง กล้ามากนะ กล้ามากนะ ฉันโดนลุมตรงหน้าเลยไง ฉันเก็บ damage หมดเลยไง โอ้โห ทำไป2 ล้านแล้วว่ะ ที่สองแม่งจะมาตามทันได้ไงวะมันลาดเราชัดๆนั่นเรือเราใช่ไหม เห็นแล้ว ขึ้นไปเลย โอ้โหโดนแพ้ครับแพ้หรือชนะชนะหรือแพ้เพื่อนๆว่าผมชนะหรือแพ้จาก status ที่ดูเนี่ย <laughs> ช่วยตัดสินใจหน่อยนะฮะว่าผมชนะหรือแพ้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันมาสรุปถ้าอ้าง part นี้อันไหนเก่งสุด ในบรรดา4อันนี้นะครับ ผมให้ J16 นะครับเฟี้ยวสุดที่ผมปลื้มสุดนะแล้วก็ HQ 26 นะครับที่เหลือผมรู้สึกเฉยๆนะไม่ได้รู้สึกมีอะไรมากมายเฮลิคอปเตอร์ถามดีไหมก็ดีนะฮะแต่ผมก็ชอบมีเฮลิคอปเตอร์ที่ผมชอบอยู่แล้วด้วยนะครับก็เลยเฉยๆสำหรับลำนี้นะฮะแต่ที่ไฮไลท์คือ J16 ซึ่งยังไม่เคยเจอกับ แมตช์ที่มี bomber เลยนะครับถ้าเราเจอแล้วเมื่อไหร่ผมจะเอาไฮไลท์มาลงให้เพื่อนๆดูอีกทีนะสำหรับ part นี้น่าเติมไหมเพื่อนๆลองตัดสินใจกันดูนะฮะว่าน่าเติมหรือเปล่าแล้วได้ข้อสรุปยังไงก็แจ้งกลับกันอีกทีด้วยยังไงเพื่อนคิดเห็นยังไงใน part นี้ก็ฝากกดติดตามกด subscribe กดไลค์นะฮะแล้วก็แจ้งกันนิดหนึ่งนะครับแล้วผมไม่เข้าใจว่าทำไมเรือนี้เนี่ย AA มาอยู่ข้างหน้าวะเนี่ย <laughs> มาบังตรง take off ออกไปได้ไงเนี่ย ยังไงวะเนี่ยตั้งโดดๆอย่างนี้เลยเหรอแล้วพบกันใหม่ครับทุกคนโชคดีเจอปืนครับสวัสดีครับ